สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาบุกร้านพี่เอร้านซูชินะคะพี่เอเชิญยิ้ม นี่
แล้วไก่
อยู่ที่เคหะหนองจอกนะคะ เขตหนองจอกกทมค่ะ หน้าตาน่าทานทุกชิ้นเลย ชิ้นละ10 บาทค่ะ เลยเยอะเลยมีหลายหน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับผม มาจากไหนครับเนี่ยช่องอะไรเนี่ย
<laughs> ช่องคิดกับแอม Channel
อะไรนะ
คิดกับแอม Channel ค่ะพี่
ช่องกระแอม
คิดกับแอม Channel คิด
ช่อง
คออีดอคิดอ่ะ
อ๋อคิดกระแตม ช่องอะไรนะ
<laughs> กะแอม
คิดกับแอมเดี๋ยวต้องดูปากดูปากดูปากคิดกับแอม Channel
อ่าอ่าอ่า ใช่ค่ะ
โอเคมีทั้ง Channel ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook
ค่ะ
เพจ Facebook คิดกับแอมนะครับ
ค่ะ
ก็สวัสดีเป็นทางการนะครับผมเอเชิญยิ้มครับผมวันนี้นะครับคิดกับแอมเขามาเยี่ยมเยียนผมที่ร้านซูชิเอเชิญยิ้มนะครับอยู่หน้าเคหะหนองจอกนี่เคหะหนองจอกอยู่ตรงนี้นะฮะเคหะหนองจอก ตรงนี้ก็คือถนนมิตรไมตรีนะครับ
ค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับเซเว่นอีเลฟเว่นพอดีเลยอยู่ติดริมถนนแต่มาได้เฉพาะวัน เสาร์อาทิตย์2วันเท่านั้นจันทร์ถึงศุกร์มาตรงนี้ไม่มีนะครับไม่มี
อื
เปิดขายแค่2วันเท่านั้นแล้วก็มาได้ตั้งแต่4โมงเย็นเป็นต้นไป
ม ถึง
ถึง
จนกว่าเขาจะหมด
จนกว่าจะหมดนะครับประมาณ 6โมงกว่าๆทุ่มหนึ่งก็หมดแล้วนะครับถ้าอยากกินก็คือสัปดาห์ละ2วันครับ
อ๋อ ค่ะ แต่ว่าคนเยอะมากค่ะทุกคน ถ้ามาคือให้รีบมาแบบว่า
ครับ
ตั้งแต่4 โมงค่ะ นี่หนูก็มารอ <laughs>
คือเราอยากขายดีไงเราก็ทำน้อยๆทำวันละ2ถาดพอขายแล้วหมดเร็ว
ค่ะ โอ
ไม่ใช่
้
นะก็
<chuckles>
ลูกค้าเนี่ยจะรู้เวลาแล้วจะมาเร็วนะครับก็จะขายแต่4โมงเย็นประมาณ6โมงกว่าก็หมดแล้วแต่ถ้าหากว่าอยากจะกินเร็วกว่านั้นเนี่ยเข้าไปในแอปโรบินฮูดถ้าใครที่อยู่บริเวณย่านคูซ้ายคูขวาหนองจอกเนี่ยเข้าไปที่แอปโรบินฮูดแล้วก็กดสั่งได้ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปของวันเสาร์อาทิตย์ครับ
ค่ะ อืม พี่เอขายทำอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ นอกจากซูชิถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์
วันธรรมดาเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ลูกสาวอีกคนนึงเนี่ยเปิดโรงเรียนเนสเซอรี่เลยหมู่บ้านไปเลยจากบ้านไป4กิโล
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ที่บ้านเนี่ยเป็นโรงงานผลิตคุกกี้ผลิตขนม
ค่ะ ค่ะ
ธัญพืชเมล็ดฟักทองเมล็ดแตงโมอะไรต่างๆขายในเพจ Facebook ด้วยพริกกรอบกรอบ by คุณนายเมียตลกเข้าไปดูได้ครับ
อืมโอ้คือทำหลายอย่างมาก
ใช่ โอเคเดี๋ยววนมาซื้อซูชิเด้อ
<laughs>
ขอคุยไปด้วยทำไปด้วยแล้วกันอยากรู้อะไรถามมา
ค่ะค่ะ คือทำหลายอย่างมากเลยค่ะทุกคน
ครับผมก็เมื่อก่อนเนี้ยอยู่วงการบันเทิงมันก็ มีงานละครงานทีวีงานรายการ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป รายการทีวีก็ไม่ค่อยที่จะมีเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่างก็มาอยู่โซเชียลหมด
ค่ะ
เหมือนช่องคิดกะแอ๋มนี่ไงเห็นไหมยังเป็นรายการทีวีช่องหนึ่งขึ้นมาได้เลยดาราก็เลย ปริมาณเยอะขึ้นแต่ งานมันน้อยลง ก็ต้องกระจายไปทำอย่างอื่นกันบ้างดาราก็ ต้องแชร์งานกันไปมันไม่ไปกระจุกอยู่เหมือนแต่ก่อนที่งานเยอะๆแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือดาราก็มาขายข้าวมันไก่ขายซูชิขับวินบ้างวิ่งแกร็บบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ดาราทุกคนเห็นไหมก็กระจายไปขับแกร็บขับอะไรกันบ้างครับ
น่ากินมากค่ะทุกคน นี่ ชิ้นละ10 บาทชิ้นใหญ่มาก10 ชิ้นแถมสองใช่ไหมคะพี่
10 แถม 2ด้วย
10 ชิ้นแถมสอง นี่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 ดูฝีมือพี่เอค่ะ
อันนี้เป็นหน้าเบคอนไก่
ค่ะ
ก็ ที่นี่นะครับ เป็น ร้านฮาลาลด้วย
แบบฮาลาลนะคะทุกคน
ครับสินค้าทุกอย่างวัตถุดิบทุกอย่างฮาลาลหมดเลยนะครับ
ว้าว
อันนี้เป็นเบคอนไก่อันนี้เป็น ซาบะ
ค่ะ
เห็นไหมชิ้นใหญ่เป็นชิ้นไปเลย รู้เรื่อง
ชิ้นใหญ่มากคือแบบ อิ่มเลยอ่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปเลือกซูชิหน้าซูชิก่อน
ไปดูหน้าร้านเลยครับมีหลายหน้ามากเลย
ค่ะ โอเคขอบคุณพี่เอมากๆนะคะขอบคุณค่ะพี่
ครับยินดีครับ
ได้มาแล้วค่ะทุกคน
กี่บาทเนี่ยกี่บาท
100 บาท
ได้กี่ชิ้น
ได้12ชิ้นแถม 2ชิ้น
โอเค สุดยอดสุดยอด